สวัสดีครับพบกันนะครับกับแกะกล่องแค้มป์นะครับ วันนี้เรามีสินค้าชิ้นใหม่มานะครับผมอ่านั่นคือแทนแทนแทนนี่นะครับผม sea to Summit X Brew นะครับ ก็เป็นตัว dripper นะครับผมจาก sea to Summit นั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับอ้าวแกะยังไงครับเนี่ยอ่าอันนี้นะครับจะเป็น dripper ซิลิโคนนะครับผมเดี๋ยวผมหาวิธีแกะก่อนนะครับ ตึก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 ฉีกเลยไหมครับ อ่ะ ฉีกไปเลยแล้วกัน อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็น dripper ซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะ สามารถชงกาแฟได้สอง สอง cup สองแก้วนะครับผม แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ให้นะครับ ด้านบนจะเป็นไนลอนนะครับผม อ่า ส่วนนี้เป็นไนลอนก็คือเป็นพลาสติกนะครับเนาะ เป็นพลาสติก แต่ด้านล่างจะเป็นซิลิโคนนะครับผม อ่า ส่วนตรงนี้เป็นซิลิโคนนะครับ ตรงนี้จะเป็นซิลิโคน food grade นะครับผม แล้วก็ตัวกรองเนี่ยครับจะเป็นสแตนเลสนะครับ ใช่ไหมครับ อ่า สแตนเลสนะครับผม นี่นะครับ เราก็สามารถใช้พกพาได้นะครับผม นี่นะครับ ก็วิธีการใช้นะครับ เขาบอกว่าอย่ากดลงตรงตัวกรองนี้เนาะนะครับ ให้กดด้านข้างๆแทนนะครับ วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับผม เป็น บี พี เอ free นะครับ ไม่มีสารก่อมะเร็งนะตัวนี้ Made in China นะครับผม เป็นของ sea to Summit นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการต้องการการจัดเก็บที่เล็กนะครับผม เล็กกระทัดรัดเนาะ เนี่ยพอเก็บก็แบนๆนะครับผม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปหากระดาษกรองเนาะนะครับ ก็สามารถเอากาแฟใส่ในนี้แล้วก็ดริปตั้งบนแก้วได้เลยนะครับ อ่า ชิ้นแรกนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับ นี่เรามีนี่นะครับ เป็น เป็นถุงนอนนั่นครับ จาก Naturehike นะครับผม รุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดศูนย์ นะครับผม อันนี้ผมเพิ่งสั่งมาเนาะ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า คือหลักๆที่ผมสั่งมาเนี่ย เขาบอกว่าตัวนี้มันราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็มีการจัดเก็บที่เล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ สเปคเขานะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนเนาะ สเปคเขา เขาเคลม comfort ไว้ที่ สิบห้า องศานะครับผม ส่วน limit อยู่ที่ แปด องศาเนาะ ก็น่าจะเหมาะกับอากาศบ้านเรานะครับผม พิเศษอีกตัว พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักเนาะ ตัวนี้นะครับ ก็น้ำหนักเพียงแค่ หก ขีดกว่าๆเองนะครับ หก แปด หกร้อยแปดสิบ กรัมนะครับผม ที่เขาเขียนระบุไว้นะครับ ก็จะเป็นขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คูณกับ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ นะครับ ก็อันนี้เป็นสีใหม่นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีสีน้ำตาล สีเขียวนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งน่าจะเป็นสีน้ำเงินไหมครับ ไม่แน่ใจนะครับ เหมือนเห็นมี สาม สีนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในสักนิดนะครับผม ว่าเป็นไงนะครับ ไว้สำหรับใช้พกพาเล็กๆนะครับผม อ่า นี่นะครับ เราด้านในก็ อ๋อ ด้านผ้าด้านในจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผ้าด้านในจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ด้านนอกจะเป็นแบบลื่นๆนะครับ ส่วนซิปก็เป็นซิปแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า เป็นซิปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปลองใช้ก่อนครับว่า ว่าถ้าใช้แล้วจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ ก็มีป้ายบอก Naturehike นะครับ Comfort อยู่ที่ สิบห้า องศาหรือ ห้าสิบเก้า ฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็ limit นะครับ อยู่ที่ แปด องศาเนาะ นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็จะเสี่ยงละลิตรละครับผม นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ การจัดเก็บตัวนี้ก็จะเล็กกระทัดรัดนะครับผม โอเคครับ เก็บแบบยุ่งๆนะครับ <laughs> ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ